สวัสดีค่ะคุณครูและนักเรียนที่อยู่ปลายทางที่น่ารักทุกคนนะคะและก็สวัสดีค่ะคุณครูและนักเรียนที่อยู่รัฐกลันตันประเทศมาเลเซียที่น่ารักเช่นกันค่ะรวมทั้งสวัสดีนักเรียนในห้องส่ง วันนี้ต้องสวัสดี2โรงเรียนนะคะเนื่องจากว่า คุณครูนั้นนะคะ ได้มีนักเรียนเพิ่มมาอีกหนึ่งโรงเรียนทดลองเรียนถ้าตั้งใจเรียนให้อยู่ที่นี่เลย ดีไหมคะ นะคะก็คือโรงเรียนอะไรนะคะขอเสียง อำเภออะไรลูก จังหวัด นครศรีธรรมราชอยู่ภาคไหนนครศรีธรรมราช ภาคใต้บอกชื่อโรงเรียนเป็นภาษาใต้ให้เพื่อนฟังหน่อย อยู่โรงเรียน จุฬาภรณ์พิชยาคาร นะคะอำเภอ จังหวัด นครศรีธรรมราชปรบมือต้อนรับเพื่อนๆด้วยนะคะน่ารักมาก แล้วก็รวมทั้งสวัสดีนักเรียนในห้องส่งก็วันนี้หน้าที่ของเราคือนักเรียนห้อง 2ตกลงว่าจะไปอยู่นครไหม ไม่ไปเหรอคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนกันถ้านักเรียนจาก จุฬาภรณ์พิชยาคารตั้งใจเรียนแล้วก็อ่านคำวันนี้เรามาอ่านคำกันได้ชัดเจนถูกต้องไม่เอาสำเนียงใต้นะ ห้ามออกภาษาใต้นะห้ามแหลงทองแดงนะห้ามออกเสียงว่า จังหวัดตรังวันนี้ไม่เอานะ นะคะถ้าพูดได้ชัดเจนวันนี้ให้อยู่วังไกลกังวลส่วนวังไกลกังวลไปอยู่นครศรีธรรมราชเพราะว่าวันนี้เหตุผลที่โรงเรียนจุฬาภรณ์พิชยาคารมาเรียนกับคุณครูนะคะบอกว่าอะไรใครบอกเหตุผลได้ ครูมิ้งไม่ทราบเหมือนกันได้ยินแว่วๆแต่อยากได้ยินจากเสียงเจ้าบ้านเองใครบอกได้ว่าเหตุผลอะไรถึงได้เดินทางมาที่วังไกลกังวลวันนี้ ขอตัวแทนค่ะ คุณครูบอกว่า ต้องเป็นหน้าที่ของ ผักกระเฉด อ้าวผักอะไรคะ ผักบุ้งมีน้องผักบุ้งด้วยเดี๋ยวเอาไปผัด ผักบุ้งไฟแดงใส่สตอด้วย นะคะน้องผักบุ้ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปฐมวรรณหนูเพชรค่ะ
ดังๆเลยลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปฐมวรรณหนูเพชรค่ะ
ชื่อเด็กหญิง
ปฐมวรรณหนูเพชร
ปทุมวัน
ปฐมวรรณ
ปทุมวัน
ปฐมวรรณ
ประอะไรนะประถมวันนะพูดชัดๆประถมวัน
ปฐมวรรณค่ะ
นามสกุล
หนูเพชรค่ะ
หนูเพชรวันนี้ทำไมถึงได้มาวังไกลกังวลคะ ครูบังคับให้มา
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่อ่ะตอบเหตุผล ถือไมค์ดีๆเดี๋ยวเพื่อนไปทางไม่ได้ยินตอนนี้เพื่อนไปทางอิจฉาอิจฉาโดยเฉพาะวัดสวนส้มทวัชชัยบอกว่าครูนงนุชครับเมื่อไหร่ผมจะมาสักทีได้มาแบบนี้บ้างครูนงนุชบอกใจเย็นๆนะอ่ะ ตกลง เพราะอะไรได้มาวังไกลกังวลวันนี้คะ เหม็นสตอไหม ไม่เหรอ เพราะ ไม่รู้ ทราบไหมคะ ครูสั่งให้ขึ้นรถหนูก็ขึ้น
ค่ะเพราะได้มาทัศนศึกษาและได้มาเรียนร่วมที่โรงเรียนวังไกลกังวลค่ะ
เก่งมากเห็นไหม เพื่อมาทัศนศึกษาคำว่าทัศนศึกษาเราเคยเรียนแล้วหมายถึงอะไรคะ ทัศนะ ก็คืออะไร ไปเที่ยวไปดูใช่ไหมคะศึกษาเที่ยวด้วยดูด้วยศึกษาแล้วก็หาความรู้ใช่ไหมคะแล้วก็มาเรียนร่วมกับวังไกลกังวลแล้วที่โรงเรียนหนูเรียนเก่งไหมคะ
พอใช้ได้ค่ะ
พอใช้ได้นี่ไม่ค่อยจะถ่อมตนเลยได้ที่เท่าไหร่คะ
ได้ที่หนึ่งค่ะ
นี่นะพอใช้ได้ได้ที่หนึ่งโอ้โหปรบมือปรบมืออีกครั้งขอโทษขอโทษขอไอหน่อย นะคะ ได้ที่หนึ่งนี่เขาเรียกว่าพอใช้ได้เหรอคะ เหรอคะได้ที่หนึ่งนี่ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรคะ อ๋อเก่งเลยเยี่ยมเลยดีมากเลยนะคะอ่ะแล้วเหตุผลหนึ่งอีกเหตุผลหนึ่งเมื่อปีที่แล้วทำไมรุ่นพี่เขาทำไม รุ่นพี่ทำไม รุ่นพี่ป.3 นี่จะต้องมีสอบ NT พวกหนูยังไม่ได้สอบใช่ไหมลูกNT ก็คือข้อสอบระดับประเทศแล้วก็ปีที่แล้วรุ่นพี่อันนี้ต้องไปขอบคุณรุ่นพี่พวกหนูนะรุ่นพี่คุณครูกนิกาโสธิพย์บอกว่า นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีที่แล้วทำคะแนน NT ได้สูงมากทั้ง 3 วิชาเลย ทั้งวิชาคุณครูจิมมี่ คุณครูแนนซี่ คุณครูมิงกี้นะคะ วันนี้ก็เลยให้รางวัลนักเรียนป .3 จริงๆ แล้วต้องเป็นนักเรียนป .4 ใช่ไหมพวกหนูก็เลยโชคดีใช่ไหมคะ ได้มาเที่ยวด้วยก็เลยคุณท่านผู้อำนวยการก็เลยทำไมมอบรางวัลให้เด็กๆ มาทัศนศึกษาที่สำคัญจุดสำคัญคือต้องมาวังไกลกังวลแล้วก็มาเรียนร่วมกับพวกเราอยากมาเป็นนักเรียนต้นทางด้วยเห็นไหมคะ ความดีที่เด็กๆทำใช่ไหมคะ ไม่ต้องหวังสิ่งตอบแทนเดี๋ยวค่าตอบแทนมันก็จะ มาเองนะคะ คุณครูก็ขอแสดงความยินดีกับโรงเรียนจุฬาภรณ์พิชยาคารด้วยนะคะ ยินดีมากๆ แล้วอีกหลายโรงเรียนบอกว่าคะแนน NT สูงเหมือนกันแต่ว่ายังไม่มีโอกาสมาไม่เป็นไรนะคะครูมิ้งตั้งความหวังว่าเกษียณ 60 ปีเมื่อไหร่ มีเงินสักก้อนโตๆไม่รู้ไปขุดจากที่ไหนดีนะคะแล้วก็จะเดินทางเยี่ยมเยียนนักเรียนทุกๆ โรงเรียนนี่คือความหวังที่ตั้งไว้จริงๆนะคะ จะทำให้ได้อะนะคะ ตกลงใช่ไหมเหตุผลนี้ใช่ด้วยป่ะใช่ด้วยนะคะ เก่งมากนะคะ ขอชื่นชมอ่ะแล้วบอกว่าวันนี้ไม่ได้มามือเปล่าค่ะ คุณครูขาหนูมีของมาฝากด้วย เมื่อเช้านี้คุณครูกันนิกาท่านฝากสตอแล้วครูมิ้งก็ทานเรียบร้อยแล้ว ทานไปเยอะมาก ปกติแล้วทานแล้วเป็นไงคะ ที่ได้ทานสตออ่ะเล่าให้ฟังอีกขออนุญาตเล่าขี้โม้หน่อยนะคะ ที่ได้ทานสตอเพราะว่าเมื่อวันจันทร์ คุณครูสริชาเผ่าวิบูลย์หรือคุณครูน้อยนะคะ จากโรงเรียนวัดไร่วัดใหม่สะพลอยจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอสามชุกสุพรรณบุรีนำน้ำพริกเผาไข่เค็มปลาสลิด มาฝาก คุณครูอ๋อย คุณครูนวลจันทร์นะคะสร้อยโพโรงเรียนวัดสามชุกอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนำปลาช่อนตากแห้ง แล้วก็อะไรนะ คุณเชียงปลากรายมาฝาก สรุปว่าวันนี้ได้สตอผสมอร่อยมากเมื่อสักครู่ไปรับทานมาเรียบร้อยในเวลา 20 นาที วันนี้ถ้าเป็นลมในชั่วโมงต้องช่วยด้วยนะ เพราะว่าเป็นกินสตอแล้วก็เป็นลม แต่ว่าต้องทานเพราะอร่อยอ่ะตอนนี้มีอะไรมาฝากอีกคะนอกจากสตอแล้ว มีไหมคะ มีค่ะ เป็นระเบิดหรือเปล่า ไม่ใช่นะเดินทางมาจากใต้ไม่ได้เอาระเบิดมานะมีอะไรคะ อะไรคะในนี้ ไม่บอกไปเปิดเอาเอง ขอบใจเด็กๆทุกคนนะคะ และขอบคุณคุณครูสำหรับของฝากนะคะ ที่จริงมามือเปล่าก็ได้นะคะ ดีใจที่มาเยี่ยมเยียนนะคะ แต่ว่ามีของฝากก็ดีนะ <laughs> นะคะ ขอบคุณมากแล้วก็มีผลงานมาโชว์ด้วยนะคะ คุณครูท่านได้ส่งมาให้แล้วด้วย วันนี้ก็มีมาในเรื่องอะไรเอ่ยเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าไหมนะ มีจดหมายด้วยนะคะคุณครูก็เขียนจดหมายมาคำควบกล้ำ นะคะน่ารักไหนใครทำส่งคุณครูบ้าง มีไหมคะ นะคะเก่งมากรวมทั้งมีจดหมายน้อยด้วยเอาไว้เก็บอ่านคนเดียวดีกว่าผลงานเดี๋ยวกลับไปที่โรงเรียนแล้วเดี๋ยวนำเสนอให้นะคะขอบใจเด็กๆทุกคนอ้าวละค่ะตอนนี้เราเก็บเรื่องราวดีๆอันนี้เป็นการ อะไรคะ เรียนร่วมแล้วก็ทำให้เกิดความสุขกันนะคะไหนใครมีความสุขเวลาเรียนกับครูมิ้งปรบมือ5 ครั้ง ตอบให้ดังกว่านี้ หัวเราะ5 ที หัวเราะ5 ที มีความสุขจริงหรือเปล่า โอ้โหมีแรงขึ้นเยอะเลยนะคะอ่ะขออนุญาตอีกแป๊บหนึ่งโรงเรียนนี้โรงเรียนบ้านมะต้องอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกโดยคุณครู สุธิดาผิวขำบอกว่านักเรียนที่โรงเรียนมะต้องก็มีความสุขเช่นกันเพราะว่าได้ทำชิ้นงานมานำเสนอครูมิ้งเรื่องคำควบกล้ำนี่นะคะเป็นผลงานผูกโบมาด้วยแบบนี้แบบนี้มองเห็นไหมเอ่ย นะคะคุณครูก็พับกระดาษครูมิ้งก็เปิดดูงานแบบนี้อันนี้ที่จริงเขาผูกไว้ครูมิ้งก็ดึงออกแล้วเป็นลักษณะแบบนี้ เป็นไงคะสวยไหม ข้างในก็เป็นชิ้นงานเสียดายคุณครูคะมาไม่ทันตอนที่คุณครูมิ้งไปสุพรรณบุรีไม่งั้นนำผลงานเหล่านี้ไปโชว์ให้นะคะที่คุณครูส่งมาหลายโรงเรียนครูมิ้งก็ไปนำเสนอมีคุณครูที่นั่นนะคะก็ศึกษาดูงานไปหลายๆโรงเรียนนะคะคิดว่าเป็นประโยชน์กับการศึกษาไทยต่อไปอ่ะมาดูใกล้ๆสิคะว่า งานของเพื่อนเป็นอย่างไรนี่อันนี้ของเด็กชายเกริกชัยเห็นไหมคะเราก็ทำกระดาษ A4 ธรรมดาธรรมดาเหมือนครูมิ้งบอกแต่เวลาเก็บงานคุณครูบอกว่าไม่ได้เก็บธรรมดาธรรมดาเก็บให้มันเป็นชิ้นงานที่สามารถโชว์ได้สมสมาเมื่อไหร่หยิบได้ทันทีนะคะของครูมิ้งก็เก็บในลักษณะนี้บ้างเพราะว่าได้เห็นของครูไปทางบ้างไปดูงานบ้างนะคะคิดเองบ้าง แอบดูในเว็บไซต์บ้างนะคะเห็นไหม อันนี้ก็ของใครกมลวันนะคะคำควบกล้ำควบกล้ำแท้ที่มีรอเรือลอลิงแล้วก็วอแหวน นี่ก็อีกหนึ่งคน เป็นของใครเอ่ยอันนี้ ของพานุวัฒน์นะคะสวยมากเลยสวยไหมเนี่ย นะคะขอเวลาอีกนิดนึงอันนี้ของวงสพัฒน์นะคะสวยงามมาก แล้วก็นี่เป็นผลงานของนภัสวัน นะคะ พิษณุโลกวันก่อนพิษณุโลกก็ไปเยี่ยมเยียนแล้วเหมือนกันนะคะอันนี้เป็นของ สุจิพรลายมือสวยมากนักเรียนขาชัดเจนนะคะ อันนี้ก็เป็นของ ธิดารัตน์นะคะธิดารัตน์ อันนี้ก็เป็นของสุริยานะคะอันนี้ก็ลายมือสวยชัดเจนหมดแล้วนะคะปรบมือดังๆให้กับ ผลงานนักเรียนโรงเรียนบ้านมะต้องนะคะอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกนะคะตอนนี้พวกเราเก็บเรื่องราวของเพื่อนๆปลายทางแล้วก็ความยินดีของทุกๆโรงเรียนรวมทั้งโรงเรียนจุฬาภรณ์พิชยาคารด้วยตอนนี้นั่งตรงไปพบกับกิจกรรมประจำวันของคุณครูนั่นก็คือ ฝึก นำสู่ ค่ะ